ที่ศรีสะเกษกันแน่แต่ว่าอันนี้บ่ได้เกี่ยวกับไฟฟ้าบ่ได้เกี่ยวกับอิหยังเลย แต่ว่ามาเกี่ยวกับเรื่องของถนนกันแน่ เพราะว่าอุบัติเหตุในถนนช่วงนี้เพิ่มหลายขึ้น เนื่องจากเรื่องของฝนตกต่างๆ สภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้น เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเบิงศรีสะเกษเพิ่นบอกว่าบูรณาการการวิเคราะห์ยุทธวิธีด่านชุมชนปากหวาน เป็นการลดความเสี่ยงทางถนนระดับชุมชนสู่ความยั่งยืนค่ะ ที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษได้มีการร่วมกับมหาวิทยาลัย ราชภัฏศรีสะเกษและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือว่าชื่อที่คุ้นหูกันก็คือสสสเพื่อได้มีการบูรณาการพัฒนาศักยภาพแกนนำด่านชุมชนปากหวานค่ะ สู่การยกระดับการจัดการความเสี่ยงทางถนนอย่างยั่งยืน เพื่อขับเคลื่อนการป้องกันและลดอุบัติเหตุในระดับหมู่บ้าน ชุมชนแบบมีส่วนร่วม โดยมีผู้แทนส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคประชาสังคมเข้าร่วมหารือในเทื่อนี้อีกนำโดยกิจกรรมเทื่อนี้นะคะก็มีทั้งการนำเสนอผลสำเร็จของโครงการด่านชุมชนปากหวานทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอ มาร่วมพูดคุยร่วมวิเคราะห์ค่ะปัจจัยสำคัญในห้าด้านบ่ว่าสิเป็นด้านนโยบายและการบริหารจัดการ ด้านการพัฒนาศักยภาพบุคลากรนะคะต่อมาคือด้านการมีส่วนร่วมของชุมชน สี่ก็คือด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม ส่วนด้านสุดท้ายนั่นก็คือด้านความยั่งยืนพร้อมการขยายผล ซึ่งเป้าหมายสำคัญในเทื่อนี้ก็เพื่อสนองนโยบายผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ก็คือท่านอนุพงศ์สุขสมนิตนะคะ ที่มุ่งส่งเสริมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนตั้งแต่ในระดับชุมชน ระดับหมู่บ้าน โดยการให้แกนนำแต่ละหมู่บ้านได้แนะนำพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของตัวเจ้าของนี่แหละค่ะ โดยการสื่อสารพลังเชิงบวก เพื่อสร้างความร่วมมือด้วยความเต็มใจ เพื่อสนองการขับเคลื่อนวาระจังหวัด สามร้อยหกสิบห้า วันศรีสะเกษปลอดภัย ให้เห็นเป็นรูปธรรมนั่นเองค่ะ